สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ใส่สูทดำสิไปส่งสการ แม่น้องลำไยหรือ แม่แอดมินคนที่รับโทรศัพท์ให้เจ๊แดงเนาะ คนที่รับโทร ขายครีมขาย แคลเซียม บำรุงสายตาคนที่เว้ากับท่านผู้ชมล่ะค่ะ เนาะคนที่รับโทรให้เจ๊แดงเป็นแอดมินแพ็คของแพ็คกล่องให้แม่เพิ่นเสียชีวิตในงาน มื้อวันที่16เจ๊แดงก็เฮ็ดคลิปอันนั้นลงไป เฮ็ดคลิปมะเขือเลขชัดชัดค่ะท่านผู้ชม เลขชัดอีหลี มื้อนี้เซียน หนองคายเซียนชยาก็ลงไปให้แล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญก็ลงไปให้แล้วตั้งแต่2 วัน 3 วันเลยเด้อค่ะ เซียนหนองคาย เลขล่างค่ะมื้อนี้นะ แม่กัลยาก็มาแล้วค่ะน่าจะต่อไปเพราะว่า เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้เจ๊แดงก็สิไปส่งสการ งวด มื้อนี้ งวดวันที่1 สิงหาโอ้ย ท่านผู้ชมเขียนสิงหาท่านผู้ชมก็ขอโทษมันอยู่ในคลิปแก้ไขบ่ได้ถ้านอกคลิปนะแก้ไขได้อยู่ในคลิปแก้ไขไม่ได้นะคะงวดวันที่1 เดือน 10หรือว่าเดือนตุลา2567เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยที่ทำผิดพลาดมากค่ำๆกลางคืนแล้วก็ทำคลิปเลยค่ะย่านท่านผู้ชมบ่ได้เห็นคลิปเร็วกับความรีบความฟ้าวสมองบ่ทำงานเนาะ มาตั้งแต่งานศพเพิ่นน่ะก็ ขึ้นมา ล่างเฉพาะเนาะค่ะเซียน ฝากกดไลค์กดแชร์ ล่าง วิ่ง ตัวเดียว ตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวถูกจ้อย เนาะค่ะ วิ่งตัวใดล่ะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ล่างตัวเดียวเจ๊แดงเขียนให้ชัดๆแต่ไปเบิ่งน้ำกันอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่ารำคาญอย่าฝ่านาย10 นาทีค่ะเนาะ ให้กำลังใจเบิ่งกันไปแต่เวลาคนเฮาทุกมื้อนี่ อยากทันใจเจ้าของสองของส่วนมากก็จะลูดเบิ่งลูดเบิ่งเนาะ ในการลูดเบิ่งนี่ มันก็บ่เป็นผลดีต่อช่องบันไดเนาะคนเบิ่งหลายแต่ว่า อันเฮาก็ยอมรับว่าเฮาได้เงินจาก YouTube แต่มันน้อยนิด สมมุติเขาจ้างโฆษณา500หรือ1,000เขาสิแบ่งให้เฮาแค่สลึงหรือ50สตางค์แค่นั้นเด้ค่ะบ่ได้ให้หลาย เราเป็นช่องของเราแต่ละคนเขามีช่องของเรารถ YouTube นี่เป็นคนเอาโฆษณาเอาคลิปมาวางให้เฮาที่เนี่ยนะ YouTube เข้ามาวางให้เลยค่ะเฮาบ่ได้ไปอิหยัง YouTube เอามาวางไว้ให้เฮาเลย ที่มีโฆษณาขึ้นมาน่ะ คือระบบ YouTube เขามาให้ในช่องเรา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบ่งค่าโฆษณาน่ะมาให้เรานิดเดียวเปอร์เซ็นต์เดียวนิดๆเอาบ่ได้หลายสลึง50สลึงเดียว50ตังค์ไปจังซั่นนะการที่ข้ามโฆษณานี่ ก็บ่ได้ นิดเดียว ไอ้ บ่ถึงเปอร์เซ็นต์เนาะการที่ทำ ถึงว่าถ้าดูโฆษณาจบนี่ถึงจะได้เงินกับเขา แล้วก็ ถ้าไม่รูดเนี่ย มันก็จะ ได้เงินกับเขาอยู่เนาะค่ะก็บ่หลายเขาก็แบ่งให้เฮานิดนึงค่ะ10ตังค์ประมาณนั้นล่ะ ไอ้ในแต่ละอันนั้นบัดทีนี้ ก็วิวหลายก็สร้างคนเบิ่งหลายก็สร้างแต่ว่าถ้าท่านรูดน่ะ รูดไปจั่งซี้เบิ่งแต่ตัวเลขจั่งซั้นน่ะ เฮาก็บ่ได้เงินอิหยังเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเจ๊แดงก็ต้องหารายได้เสริมหรือคือคนที่ มีโอกาส มีหนทางมีปัญญา เขาถึงเอาอันนั้นอันนี้มาขายเป็นเสริมค่ะ ถ้าจะให้กินเงิน YouTube อย่างเดียว มันบ่มีโอกาสดอกค่ะ มันพอได้ใช้ได้กิน บางทีก็ไม่พอกับค่าน้ำมันรถที่ออกไปหา เพราะฉะนั้นก็ต้องหาแนวทางหรือว่าหามาซื้อเอง หรือว่า ซื้อเองมีแต่ทุกข์ <laughs> หรือว่าหาของมาขายเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นรายได้ของเฮาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงบริวารแล้วก็จับจ่ายทำบุญแล้วก็สร้างครอบครัวค่ะลำพังเงิน YouTube น่ะก็บ่ได้หลายปานใดดอกค่ะเนาะ นอกจากมีหลายช่องก็ได้หลายมากแล้วถึงทำหลายช่องนะคะคนหนึ่งคนหนึ่งหลายช่องหลายทางนี่ก็จะมีโอกาสได้หลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้องหาคลิปเก่งๆ แล้วก็หา ไอ้คอนเทนต์เก่งๆเจ๊แดงนี่บ่ได้ออกไปไสก็ขออาศัยว่าได้ขายของพอได้กินได้อยากพอได้ทำบุญพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะค่ะถึงบอกว่าถ้าท่านรูดเนี่ยมันก็คือ เฮาก็ขาดรายได้ไปของช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น เบิ่งคลิปให้จบ คลิปทุกคนนี่แค่10นาที ถ้าเขาทำ30 40นาทีน่ะอุ้ยได้เงินหลายค่ะท่านผู้ชมได้เงินหลายเวลามันยาวเขาวางโฆษณาให้เฮาหลายวางใต้คลิปหลายนี่ เขาได้เงินเยอะแน่นอน บางคนทางภาคกันอีสานใต้นะเพิ่นทำคลิปเทื่อละ25นาที30นาทีนี่ เพิ่นได้เงินหลายเขาดู จบนี่แฮ่งได้เงินหลายไปอีกเนาะค่ะ ซึ่งของทางเรานี่มีแต่รูดรูดรูดเฮาก็เบิดโอกาสที่จะอันนั้นเฮาก็บ่มีกำลังใจเจ๊แดงก็ยังอยากจะเลิกแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เลิกแน่นอนค่ะ เอ้ย บ่แม่น แต่เจ๊คิดฮอด FC คือเก่าค่ะ คิดฮอด FC คือเก่า อยากออกมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังคือเก่า ไปเบิ่งเลขนำกันค่ะบัดนี้ เนี่ย เจ๊แดงก็พอได้ขายครีมเล็กๆน้อยๆ พอได้กินได้อยากได้ใช้ได้จ่ายค่ะเนาะ บ่ได้ร่ำได้รวยอิหยัง เป็นคนบ้านๆ เป็นบ้านนอก รวยบ้านนอกบ่ท่อที่คอกในเมือง สะอาดบ้านนอกบ่ท่อสะอาดในเมืองเนาะค่ะ มันคนละระดับอย่างกัน ระดับชั้นกัน เหมือนการศึกษานี่แหละ คนบ้านนอกศึกษา จบนั่นจบนี่ก็ว่าเจ้าของคักแล้ว โอ้ คนในเมืองเขาเจ้ายังระดับเลย เรียนต่างประเทศขยับฐานะเข้าไปอีกเนาะค่ะ เอา เว้ามาพอเป็นสังขอบ ให้ค่าเวลาในการทำหวย ให้ความรู้พื้นฐานในการเรียนรู้ชีวิตมนุษย์คน มนุษย์เกิดมาเพื่อเรียนรู้นะคะ ในระหว่างเว้านี่เจ๊แดงหาข้อมูลอยู่เด้อค่ะเด้อ หาข้อมูลหาในไลน์ก่อนเนาะค่ะ สิมาเขียนให้ท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียววิ่ง 6 ตัวเดียวเนาะ ล่างวิ่ง 6 ตัวเดียว ตัวประกบนะคะ ตัวประกบเพิ่นหาเอาเด้อค่ะเด้อ หาเอาผู้ใดว่ามาตัวใด แต่เพิ่นให้มา งวดก่อนเพิ่นก็มาตัวประกบ เพิ่นก็ให้บ่ถูกนะคะนะ เพิ่นให้ตัวประกบสามเที่ย เจ๊แดงก็เนาะ เอา หา นี่ค่ะ เจ๊แดงหาให้อยู่ ก็จับคู่อยู่ที่ 61 62 63 64 งวดก่อนเพิ่นประกบคู่ให้ถูกบ่ อ๋อ รับแรก 378 ไปออก 37 ซ้ำเนาะ เซียนหนองคาย วิ่งเงินล้านยังบ่เข้า อัน แม่วัน แม่วันก็บ่เข้า เป็นจั่งซี้ทุกรอบ เวลาเพิ่นซื้อเพิ่นถืกค่ะ เวลาเฮาซื้อ แม่กัลยาให้ 37 เข้าข้างล่างนะคะ วิ่ง 7 เข้าข้างล่างด้วยเนาะ เจ๊แดงถึงว่าจับ 37 โลด 37 38 แค่นี้จบ เจ๊แดงว่าเนาะ เจ๊แดงเจ้าอยู่มั่วๆ หลาย คลิปใดพอคลิปนั้นเนี่ย เอามันเปิดหา ก็เว้าสู่กันฟัง เจ้าเสียวเจ้าเดียว เจ้าบ่ขี้คร้านไปเบิ่งหลายคลิปบ่ เอ้า นี่คืองวดก่อนเพิ่นจับให้บ่ถูกเนาะ 289 นี่ ตัวประกบ 289 วิ่ง 3 ตัวเดียวมันออก 37 เนาะค่ะเนาะ มางวดนี้ 6 ตัวเดียวค่ะ เพิ่นให้ตัวประกบ 1 2 3 4 61 62 63 64 จบครบขบวน งวดก่อนเพิ่นขาด 7 ไป ฮะ 2 เพิ่นน่าสิเอา 789 มาเอา 289 โอ้ย เนาะ เอาไปประกบเอา เฮามักตัวใด นักตัวใด 62 ออกแล้วตัดทิ้ง เดี๋ยว 61 63 63 ก็ออก 6 ยัง 63 กับ 64 เอา ผู้ใดมาล่างมีที่เด็ดก็เอาไปใส่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ เจ๊แดงไปหาอันนั้นบ่ ไปหาอันนั้นดู เพิ่นวิ่ง 6 ตัวเดียว อ้าว 6 คือกัน 6 อยู่บนนะ อ้าว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เอ้า ยังบ่ทันลงคลิปบ่แม่นบ่ โอ้ย ผู้ใดไม่เห็นคลิปนี้ 2 กับ 7 เอาเพิ่นได้ 3 ตัวเดียว โอ้ เพิ่นได้ 6 ตัวเดียว 62 67 แต่ว่าเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งแอบ แอบ แอบ บ่มี 6 ไม่มี 6 ผู้ใหญ่ใจบุญ แต่ว่าอันนั้นเพิ่นล่างเนาะ อันนั้นเพิ่นล่าง เฮาเพิ่นเป็นบนนะ เอาท่านผู้ชม เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 เบิ่งตาเจ๊แดง เจ๊แดงหาข้อมูลให้ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ยังบ่ทันลงเนาะ ยังบ่ลง เอ้ย กับแม่สาว จุดดับแม่สาว เดี๋ยว เอาดับแม่สาวลงก่อน จังเอาคุณกัลยาเนาะค่ะเนาะ เอาผู้ใดบ่นั่นก็บ่ได้ฟังนะตรงนี้แหละ ไม่ได้ฟังนะตรงนี้เลย ผู้ใหญ่ใจบุญ เพิ่นก็เป็นบนล่ะ บ่แม่นล่างเนาะ มา 0 ซึ่งตรงนั้นไม่มี 0 เนาะ เป็น 61 เซียนบางแสนสิมี 46 เซียนบางแสนมี 46 อยู่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้เนาะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย รอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิเข้ากันนี่บ่ น่าจะเข้ากันเนาะ เอา คิดออกแล้วสิเอาตัวใด เอาค่ะ เอาเบิ่งแต่ผู้เดียวล่ะ เจ๊แดงติ เดี๋ยวสิลงคลิปหน้าให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน สิเที่ยงแล้ว สิไปฟ้าวไปงานแม่น้องแอดมินนะคะเนาะ เจ๊แดงก็ไปมารอบนึงแล้วล่ะมื้อเช้านี้ วันนี้ก็ขอให้ถูกหวยกับเซียนหนองคายนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ